เรียน สมัยปวช ปวส ตอนสมัยสมัยก่อนก็ชอบด้านการตลาดชอบด้านการบริหารธุรกิจ นะครับผมก็ไปจบที่มหาวิทยาลัย ศรีเอ่อศรี ศรีนครินทรวิโรฒบางแสน นะครับตอนนั้นเรียนภาคพิเศษด้วยเสาร์อาทิตย์จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานไปด้วย ทำงานแบงค์ไปด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครจะมาเรื่องของคำว่าธุรกิจแน่นอนคำว่าธุรกิจมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วฮะ ถ้าคุณไม่อยากมีความเสี่ยงคุณไม่ต้องทำธุรกิจผมบอกได้คำนี้เลย ถ้าอยากว่าอยากจะลงเงินไปแล้ว ไม่มีความเสี่ยงเลยเอาเงินฝากแบงก์อย่างเดียวฮะ เราต้องฝากแบงก์กับที่แบงก์ที่น่าเชื่อถือด้วย เท่านั้น นอกนั้นเป็นความเสี่ยงทั้งหมด ต้องยอมรับความจริงตรงเรื่องนี้กันให้ได้ก่อน แต่ อยู่ที่ไปเลือกอะไร สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เคสดิไอคอนเนี่ยมันเป็นเคสที่เขาเรียกว่า มันเกิดเรื่องของการดราม่าขึ้นมา นั่นคือคนที่ไปลงเงินไว้แล้วแล้วขายของไม่ได้ อยากจะหาทางระบายของขายไม่ได้ ก็เลยทุกข์ใจมากนะครับถึงขั้นเสียชีวิตมีเขียนจดหมายอะไรต่างๆขึ้นมา ซึ่งตรงนี้นะฮะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ เรื่องนี้พอเอามาอยู่ที่โหนกระแสแล้ว ปรากฏว่า กลายเป็นเรื่องที่ กระแสสังคมเริ่มเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าธุรกิจนี้มีปัญหาแล้วมันก็มีกลุ่มคนที่ ลงทุนไปแล้วแล้วขายไม่ได้ ก็เลยไปรวมกัน นะครับ ขึ้นมาหลายคนทำให้เกิดกระแสขึ้นมา เกิดสาเกิดกระแสโจมตีดิไอคอนขึ้นมา ผมเชื่อว่า ดาราหลายๆคนที่ที่ตอนนี้ติดคุกไปฮะ ทุกวันนี้เขาก็คงยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นมาเร็ว แล้วติดคุกเร็วขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเขาก็คงไม่ ไม่ได้ตั้งใจอะ ว่ามันจะถึงขั้นนี้ แต่ผมบอกได้เลยว่าสาเหตุจริงๆอ่ะคุณต้องมาดีทุกทุกต้นตอก่อนฮะ ผมไม่อยากชี้เป้านะฮะ เพราะว่าผมกลัวมีการไปปลอมแปลงเอกสาร แต่บอกได้เลยว่าเคสนี้ อาจจะมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า จริงไหม กระดาษที่เขียนมาว่า ก่อนเสียชีวิตเพราะได้ไปลงทุนกับธุรกิจ ดิไอคอน ซึ่งมีผลทำให้ถึงขั้นต้องเสียชีวิต อันนี้อันนี้ข้อตั้งข้อสงสัยนะครับ เพราะ ถ้า เป็นเรื่องดราม่าขึ้นมา มีการสมมุติถ้าเป็นเรื่องของการจัดฉากขึ้นมา เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะแค่เรื่องจุดประกายเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยสามารถทำลายองค์กรที่มีคนเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกถึง สามสี่ แสนกว่าคน มีคนที่ไปสมัครเป็น ตัวแทนจำหน่ายมากถึง สามสี่ หมื่นกว่าคน ถือว่าเป็นองค์กรใหญ่แล้วนะครับในเวลาแค่หกปีเนี่ย แต่การล้มองค์กรทั้งองค์กรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกิน สิบห้าวัน ท่านผู้ชมครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ เนื่องจากว่า ถ้าสังคม ตั้งสติได้ จริงๆแล้วต้องดูนะฮะ ว่า จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย กลุ่มไหนของฝ่ายของคนที่มาบริหารที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่เป็นแม่ข่ายเนี่ย สามสี่หมื่นกว่าคนเนี่ยกลุ่มไหนที่เขาไปใช้วิธีการเชียร์จนกระทั่งให้ภาคประชาชนเนี่ย นะครับมาเป็นตัวแทน แล้วไม่มียังไม่มีศักยภาพที่จะลงของได้แล้วแล้วถึงขั้นก็ไปกู้กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเนี่ย ตรงนี้ฮะคือจุดผิดพลาด ผมอยากจะ เตือนสติสังคมว่าฮะว่า ถ้าจะ ชี้จุด ที่ทำให้เกิดความเสียหาย อยากที่จะเตือนสติว่า ต้องโฟกัสไปตรงกลุ่มนั้นนะฮะ เพราะไม่งั้นแล้วมันไม่มีความเป็นธรรม กับคน สามสี่ แสนคนหรือตัวแทนต่างๆของเดียข้ออีก สามสี่ หมื่นกว่าคน เพราะถ้าธุรกิจมันมีปัญหามันคงลากยาวมาไม่ถึงหกปีนะฮะ อันนี้พูดกันตรงๆนะฮะ แล้วแน่นอนครับพอไปเป็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย บางคนก็สต็อกของ บางคนก็ ลงทุนไว้แล้ว ก็ต้องเกิดความกลัวขึ้นมาครับก็ต้องไปร้องว่าเป็นผู้เสียหายขึ้นมา สิ่งนี้คือสิ่งที่จะตามมา การที่มีรายการ สื่อมาทำข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมอยากที่จะ ให้มีคำว่าจรรยาบรรณเข้าไปด้วย คุณไม่ได้ไปเหมารวมหมด ตีหมดเลยว่า ทั้งองค์กรเขาแย่หมด เพราะงั้นก็ต้องตรวจสอบทั้งองค์กรนะฮะว่าคนสามแสนกว่าคน เอเย่นสามสี่เอ่อเจ็ดแปดหมื่นกว่าชั้นเนี่ยมีปัญหาแบบนั้นจริงหรือเปล่า คนไม่กี่คน ที่มีปัญหากับทำลายคนส่วนใหญ่ขององค์กรเขาได้ที่เขาสามารถขายได้บริหารได้เติบโตได้ในทางที่ถูกต้องของเขา เรื่องนี้ มันคล้ายๆกับลัทธิล่าแม่มดนะฮะท่านผู้ชมครับ และเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมา สังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันลามไปจุดอื่นต่อละ ลามไปจุดอื่นต่อละ ไม่ใช่เล่นแค่ ตัวแทนจำหน่ายของ ดิไอคอน อย่างเดียวละตอนนี้มันลามไปที่ พระอาจารย์วอละ นะครับลามไปที่พระอาจารย์วอละ ถามว่า มีคนนิมนต์พระไป ไปเทศ แล้ว นิมนต์แล้วอ่าแน่นอนครับ โดยธรรมชาตินิมนต์มานิมนต์ไปมาหลายๆครั้งก็เกิดความสนิท เห็นเห็นในยุคลุกยุคที่เฟื่องฟูเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วโอ้มีคนเข้ามาแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จมากมาย อ่ะ ท่านก็อาจจะพูดไปด้วยความที่ว่า อยากจะให้กำลังใจ แต่ตอนนี้กลายกลายเป็นจำเลยของสังคมไปเลย มันเป็นการลัทธิล่าแม่มดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ ถามผมส่วนตัวผมรู้สึกไงกับอาจารย์วอพระอาจารย์วอ แน่นอนครับถ้าเป็นหลายปีที่แล้ว ในสมัยที่ผมเป็นลูกศิษย์ หนึ่งของวัดพระธรรมกาย ผมก็ไม่ชอบพระอาจารย์วอผมบอกตรงเพราะอะไรฮะ เพราะพระอาจารย์วอเนี่ยเคย ตอนสมัยท่านก็ยัง เอ่อเป็นพระหนุ่มๆท่านก็ไปทำวิทยานุวิทยานิพนธ์ไว้ นะครับ วิทยานิพนธ์ของท่านเนี่ยไปพูดโจมตีธรรมกายด้วยซ้ำไป นะครับนั่นคือเรื่องราวในอดีตสมัยนั้น แต่ ผมเคยเจอท่านหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปอีกหลายสิบปีผมเคยเจอท่านอีกทีเมื่อสักสี่ปีห้าปีที่แล้ว ที่เชียงราย ครับพุทธมณฑลเชียงราย แล้วทราบแล้วก็ท่านก็คงทราบเรื่องภัยจากลัทธิต่างศาสนามาละหลังจากนั้นเวลาผ่านไป ท่านก็คงรู้ความเป็นจริงอะไรมากขึ้น ท่านก็ยังเคยให้กำลังใจพอเจอผมเจอพี่ไอ้ก็ยังให้กำลังใจว่าเออ เออขอบคุณอะไรเงี้ยท่านก็ยังให้กำลังใจอยู่เพราะท่านก็เริ่มรู้ละ เพราะท่านก็คงรู้มาก่อนว่าท่านก็เคยเป็นเหยื่อเวลาพูด เรื่องธรรมกายพูดพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเอ่อพระผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ย ครับแสงก็หาท่านเลย นะครับ กลายเป็น ถ้าพูด ทำลายธรรมกายพูดทำลายพระมหาเถระอะไรต่างๆเนี่ย นะครับสื่อก็มาทำข่าวให้ท่าน นี่ก็อีกสิ่งหนึ่ง เหมือนกับอาจารย์หลายๆคน ที่เคยออกมายอมรับความจริง ตอนที่ออกเดินสายกับอปวสครับไว้ไว้ไว้มีมีโอกาสผมจะตัดคลิปนี้มาให้ดูครับ ที่คนที่ตัวอ้วนๆน่ะ นะครับ ที่บอกเป็นนักวิชาการอิสระก็เคย มายอมรับความจริงครับว่า สมัย ก่อนปีหกหนึ่งที่เคยเคยว่าธรรมกายเคยว่าพระผู้ใหญ่มหาเถรสมาคมเนี่ย นะครับสื่อก็มาทำข่าวกันเต็มไปหมดเลย เขาก็ไม่รู้เห็นสื่อมาทำข่าวเขาก็เลยเริ่มเริ่มพูดว่าพระไม่ดียังไงยังไงยังไงเนี่ย แต่ พอเวลาผ่านไปเขาเริ่มรู้ความจริงเขาก็ยังกล้ามาบอกว่าเขายอมรับผิด นะครับว่า ได้เป็นได้ถูกหลอกใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ทำนองนั้นนะนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ขอให้สังคมรู้ให้เท่าทัน ถามว่าผมเห็นด้วยไหมกับการที่มีการตรวจสอบ ในในเคสของ ดี ไอ ข้อผมเห็นผมเห็นด้วยนะครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการที่ไปทำลายทั้งระบบ การตรวจสอบที่ถูกต้อง คุณต้องไปดูก่อนว่าต้นตอที่มีปัญหามันอยู่ตรงไหน กลุ่มไหนแม่ข่ายไหนที่ไปแนะนำให้ผิดๆแบบนี้ จนทำให้ นะครับ มีชาวบ้าน ที่กล้าที่ไปลงทุน แล้วไม่มีเงินจ่าย แล้วเกิดความทุกข์ขนาดนั้น เนี่ยครับต้องไปดูตรงนี้ฮะ เหมือนกันครับผมย้อนกลับมาที่ ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเป็นต้นตลับของธุรกิจ เอ่อ เครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เองเขาก็จะมีจรรยาบรรณเหมือนกันครับ แต่ก่อนที่เขาจะมีจรรยาบรรณเขาก็เกิดการเรียนรู้กันไป ว่า ถ้ามีตำแหน่งขึ้นมาทำยอดเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วมันมีกระบวนการที่อยากได้ยอดเร็วๆก็เคยไปซื้อของมากักตุน แล้วพอขายไม่ได้ นะครับก็ไปขายตัดราคา แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมา อย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้น ดิไอคอนเนี่ย โตเร็วเกินไป ผมบอกได้เลยว่าโตเร็วเกินไป อาจจะยังไม่ทันนึกถึงเรื่องที่มันจะ เกิดปัญหามาขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ท่านผู้ชมเห็นเซเว่นไหมฮะ ตามท้องถนน เซเว่นตามท้องถนนก็เหมือนกันครับ เขาก็จะมีกติกาเหมือนกัน โซนไหน มีเซเว่นแล้วถนนไหนมีเซเว่นแล้วนะครับเขาก็จะไม่ตั้งติดติดกันเขาก็จะต้อง ให้มีความ เว้นระยะห่าง นะครับเพื่อให้เซเว่นที่มาตั้งด้วยกันเนี่ย นะครับไม่ต้องแย่งลูกค้ากันในพื้นที่ใกล้เคียง เนี่ยครับยกตัวอย่างมันมีการควบคุมระบบขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนกันครับเรื่องของ ดิไอคอนเนี่ย มันอาจจะโตเร็วเกินไปแต่การไปทำลายระบบแบบนี้แล้วไม่หาแล้วสังคมไม่หาวิธีแก้ไข แล้วใช้ลัทธิล่าแม่มดแบบนี้อันตรายครับ เรื่องของพระอาจารย์วอ ถามว่า ถ้าสี่ปีห้าปีที่แล้วท่านรู้ นะครับว่า จะเกิดปัญหาอย่างนี้ท่านจะไปพูดไหม ท่านก็ไม่พูด ท่านก็เพราะท่านไม่รู้มาก่อนไง นะครับ ท่านผู้ชมครับ การจะเอา คนที่ไปเกี่ยวข้องกับเดียข้อแล้วเป็นความผิดหมด อันตรายนะฮะ มันจะกลายเป็นเหยื่อ ของสื่อ ของกระบวนการที่ต้องการล้มล้างฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ใช่พวกตัวเองหมดเลย ย้ำนะครับ ถ้าปล่อยให้มีลัทธิล่าแม่มด เกิดขึ้น กลุ่มคนที่ไม่ได้เป็นเครือข่าย ของมาเฟียสื่อ ของเครือข่ายที่ควบคุมสื่อได้เนี่ย